สวัสดีครับนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ทุกคนนะครับ วันนี้รายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะครับ ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่2นะครับ คุณครูก็ให้นักเรียนมาศึกษาเกี่ยวกับสิ่งจำเป็นต่อการเจริญเติบโต ของพืชนะครับ จากคาบที่แล้วนะครับ นักเรียนได้เรียนรู้ในเรื่องของ ปัจจัยทั้ง 4 ที่มีความสำคัญต่อการเจริญเติบโตของพืชได้แก่แสง น้ำอากาศแล้วก็แร่ธาตุนะครับ แต่วันนี้นะครับ เดี๋ยวหลังจากนี้คุณครูจะให้นักเรียนได้ทำการทดลองกันนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับ คุณครูก็ยกตัวอย่างนะครับ รูปภาพนะครับของการที่เราปลูกต้นถั่วเขียวนะครับ เป็นเวลาทั้งหมด 5 วันนะครับ หรือการเตรียมต้นกล้านั่นเองนะครับ ให้นักเรียนเตรียมต้นกล้าไว้แบบนี้เลยก็ได้นะครับ แล้วก็เราจะทำอะไรกันเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ทีนี้นักเรียนคิดว่าสิ่งที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตของพืชเนี่ยมีอะไรบ้าง อย่างที่ได้เรียนรู้มาก็คือมีน้ำและก็แสงอันนี้คือตัวอย่างตัว ปัจจัยที่สำคัญเลยนะครับ ในการเจริญเติบโตของพืช ทีนี้เรามาดูกิจกรรมที่ครูจะให้นักเรียนทำนักเรียนจะต้องสังเกตและอธิบายสิ่งที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตของพืชได้นะครับ ก็คือให้นักเรียนเนี่ยเตรียมเมล็ดช้อนปลูกกล่องกระดาษทึบกระถางดิน ช้อนกินข้าวไม้บรรทัดและก็น้ำนะครับ ทีนี้นักเรียนก็มาทำการเตรียมต้นกล้านะครับ ก็ ปลูกไว้นะครับ ใช้เวลา 5 วัน แล้วก็นำต้น ถั่วเขียวที่ปลูกแล้วนะครับ มาแยกใส่กระถางนะครับ ก็ในกระถางก็จะมีกระถางละ3ต้นนะครับ แต่ละกระถางต้น ถั่วเขียวจะต้องมีความสูงที่เท่ากัน แล้วก็นำต้นถั่วเขียวทั้ง3กระถางไปวางที่ที่มีสถานที่เดียวกันนะครับ ก็ถากระถางที่1นะครับให้นักเรียนเนี่ยใช้กล่องดำปิดนะครับ แล้วก็รดน้ำทุกวันนะครับ กระถางที่2นะครับ ให้นักเรียนเนี่ย ไม่ ปิดด้วยกระถางปิดด้วยกระดาษทึบแต่ให้นักเรียน ไม่รดน้ำนะครับเอาใหม่นะครับ เดี๋ยวครูอธิบายอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็คือ1กระถางที่2ให้นักเรียนไม่ต้องปิดด้วยกระดาษลังทึบแล้วก็ไม่รดน้ำส่วนกระถางที่3นะครับ ให้นักเรียนทำยังไงลูก ให้นักเรียน ไม่ปิดกระดาษลังแล้วก็รดน้ำนะครับ ต่อมา นักเรียนต้องถอนต้นพืชอย่างไรนะครูอธิบายข้างต้นไปแล้วนี่ครูถามนักเรียนก็คือต้องถอนทั้งหมด3กระถางกระถางละ3ต้นแล้วนะครับต่อมา นักเรียนมีวิธีเลือกต้นพืชอย่างไรก็คือ เลือกถอนต้นที่มีความสูงเท่าเท่ากันนะครับ นำกระถางทั้งถางกระถางวางไว้บริเวณใดนะครับก็วางในสถานที่เดียวกันนะครับอันนี้คุณครูบอกมาแล้วข้างหน้านะครับทีนี้นะครับสิ่งที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตของพืชมีอะไรบ้างนะครับหนึ่งก็คือศึกษาว่าแสงมีผลต่อการเจริญเติบโตของพืชหรือไม่ 2ศึกษาว่าน้ำมีผลต่อการเจริญเติบโตของพืชหรือไม่ ข้อที่3ศึกษาว่าน้ำและแสงมีผลต่อการเจริญเติบโตของพืชหรือไม่นะครับ ต่อมานะครับเมื่อเราทำการ ปลูกรดน้ำให้แสงต่างๆเรียบร้อยแล้วเราก็ต้องมาเป็นไงลูก บันทึกการทดลองของเรานั่นเองโดยกระถางที่1นะครับเราก็จะทำการบันทึกนะครับทั้ง3ต้นโดยการวัดความสูงแล้วก็วาดลักษณะ ของอะไรลูกวาดลักษณะของลำต้นนะครับเป็นภาพออกมานะครับทั้ง3ต้นเลยว่ามีความสูงเท่าไหร่ลักษณะเป็นอย่างไรสีเป็นอย่างไรนะครับคุณครูก็ได้ยกตัวอย่างให้นักเรียนดูกระถางที่1นะครับก็กระถางที่เรา ปิดด้วยกระดาษลังนะครับแล้วก็รดน้ำกระถางที่2ไม่ปิดกระดาษลัง แล้วก็ไม่รดน้ำนะครับกระถางที่3ไม่ปิดกระดาษลังแต่รดน้ำนะครับ ทีนี้นะครับ ในการอภิปรายผลการทำกิจกรรมคุณครูก็ยกตัวอย่างให้นักเรียนดูนะครับ นี่คุณครูยกตัวอย่างแต่เวลานักเรียนทำการทดลองจริงความสูง มันอาจจะไม่เหมือนกับของครูที่ครูยกตัวอย่างมาก็ได้นะครับนี่คือการอะไรลูก การที่เขาลงในตารางบันทึกผลการทดลองนะครับก็จะมีลักษณะแบบนี้นะครับ จะเห็นได้ว่านะครับแต่ละกระถางนะครับที่เราควบคุมปัจจัยต่างๆเนี่ย มีความสูงที่ไม่เท่ากันนะครับ ทีนี้พืชแต่ละกระถางมีการเจริญเติบโต นักเรียนคิดว่าจะมีการเจริญเติบโตเหมือนกันหรือแตกต่างกันอย่างไรนะครับลองคิดดู เรามาดูเขาบอกว่าต่างกันก็คือความสูงแต่ละต้นจะไม่เท่ากันนะครับแต่ว่าเหมือนกันของที่จำนวนใบนะครับ ทีนี้จากการสรุปที่คุณครูยกตัวอย่างมาให้นักเรียนดูนะครับเราก็สรุปว่าจากการดูแลพืชด้วยการรดน้ำและวางไว้บริเวณที่มีแสงเมื่อเวลาผ่านไปพืชมีการเจริญเติบโตคือมีลำต้นสูงขึ้นลำต้นมีขนาดใหญ่ขึ้นมีใบ จำนวนมากขึ้นนะครับ ทีนี้เป็นสิ่งที่นักเรียนจะต้องลงมือทำนะครับหรือทำการทดลองนักเรียนทำได้ที่บ้านเลยนะครับหนึ่งก็คือให้นักเรียน ปลูกต้นถั่วงอกไว้ในกระถางหนึ่งก่อนนะครับเมื่อให้น้ำนะครับถูกแสงเป็นเวลา5วันแล้วนักเรียนก็เลือกถอนออกมากระถางละ3ต้นที่มีความสูงเท่าๆกันไว้ในกระถาง เดียวกัน3ต้นกระถางละ3ต้นนะครับคุณครูย้ำว่ากระถางละ3ต้นแสดงว่าเราต้องมี3กระถางนะครับเพื่อที่จะทำการทดลองต่อมา รดน้ำกระถางที่1นะครับแล้วก็นำกล่องกระดาษทึบหรือกระดาษลังเนี่ยปิดไว้ครอบไว้นะครับวันต่อไปนักเรียนก็ รดน้ำอีกก็ครอบไว้อีกนะครับส่วนกระถางที่2ไม่ต้องครอบด้วยกระดาษลังหรือกล่องทึบแล้วก็ไม่รดน้ำนะครับส่วนกระถางที่3ไม่ครอบนะครับแต่ต้องรดน้ำนะครับ แล้วก็ให้นักเรียนทำการสังเกตบันทึกดูว่ามีลักษณะที่ต่างกันหรือเหมือนกันอย่างไรนะครับ คุณครูก็ได้ยกตัวอย่างวิธีการที่จะทำการทดลองการปลูกถั่วงอกโดยอาศัยปัจจัยด้วยการศึกษาว่าปัจจัยที่เราบอกมาว่าแสงและก็น้ำเนี่ยจะมีปัจจัยที่ จะเป็นปัจจัยสำคัญต่อพืชหรือไม่ก็ได้ทำการทดลองโดยนักเรียนปลูกต้นถั่วเขียวนะครับทีนี้กิจกรรมที่นักเรียนจะต้องทำนะครับอย่างที่คุณครูบอกไว้ข้างหน้าแล้วก็คือเตรียมต้นกล้าที่มีอายุ5วันรดน้ำให้แสงปกตินะครับแล้วก็ นำมาแยกเป็น3กระถาง กระถางละ3ต้นที่มีความสูงเท่าๆกันนะครับกระถางที่1เป็นยังไงครับกระถางที่1ก็คือรดน้ำ แต่ปิดด้วยกระดาษลังหรือกระดาษทึบกระถางที่2ไม่ปิดกระดาษลังแล้วก็ไม่รดน้ำกระถางที่3ไม่ปิดกระดาษลังแต่รดน้ำทุกวันนะครับโดยเราจะ ทำประมาณ1สัปดาห์นะครับสัปดาห์หน้านักเรียนครบ8วันนักเรียนก็นำมาส่งครูนะครับนักเรียนปลูกต้นกล้า5วันนะครับแล้วก็ทำการทดลองในการรดน้ำอยู่ประมาณ3วันนะครับหลังจากนั้นนักเรียนก็ให้ผู้ปกครองหรือนักเรียนเนี่ยถ่ายรูปต้นกล้าของนักเรียนนะครับที่นักเรียนทำการศึกษาปัจจัยต่างๆเนี่ยทั้ง3กระถาง นำมาส่งครูนะครับนักเรียน คุณครูก็มีเรื่องที่จะพูดคุยในการทำกิจกรรมนะครับกับนักเรียน เพียงแค่นี้นะครับหวังว่านักเรียนคงได้ความรู้ความเข้าใจนะครับใน การ ศึกษาการทดลองปัจจัยการเจริญเติบโตของพืชนะครับถ้านักเรียน สงสัยอะไรอย่างไรนะครับในหนังสือในรายวิชา วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีระดับชั้นประถมศึกษาปีที่2นะครับก็มีสามารถศึกษาได้อันที่2นักเรียนสามารถย้อนคลิปกลับไปดูที่คุณครูอธิบายได้นะครับคุณครูหวังว่านักเรียนคงเข้าใจนะครับวันนี้คุณครูก็ ขอให้นักเรียนสนุกกับการทำกิจกรรมนะครับวันนี้คุณครูก็ขอไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ